สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ใครเหนือกว่าใคร สื่อนอกจัดให้อิโนอุเอะเทียบผลงานสถิติกับปาเกียวในวัยเท่าๆกัน ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ก็ขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับวงการกำปั้นโลกเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ The Monster นาโอยะ อิโนอุเอะกำปั้นชาวญี่ปุ่น ดีกรีแชมป์โลก 4 รุ่น โดยนักชกวัย 32 ปีไต่ระดับตั้งแต่รุ่น 108 ปอนด์จนล่าสุดชกในพิกัด 122 ปอนด์กวาดแชมป์มาได้ทั้งหมด แถมเป็นเจ้าของสถิติไร้พ่ายชนะรวด 30 ไฟต์และชนะน็อก 27 ครั้ง และยังคงมีแผนที่จะข้ามรุ่นในอนาคต แน่นอนด้วยฟอร์มการชกที่ยอดเยี่ยมทำให้ถูกนำมาเปรียบเทียบกับ เดอะ แพ็คแมน แมนนี่ ปาเกียว ตำนานกำปั้นชาวฟิลิปปินส์ที่ก็ไต่น้ำหนักจากรุ่นเล็ก ก่อนก้าวขึ้นมาคว้าแชมป์ได้ถึง 8 รุ่น และยังคงเป็นสถิติที่ยากจะมีใครทำลายลงได้ อย่างไรก็ตามล่าสุดสื่อต่างประเทศได้เทียบผลงานและสถิติการชกของทั้งคู่ ในขณะที่มีอายุ 32 ปีเท่ากัน ซึ่งงานนี้แฟนมวยต้องเป็นคนตัดสินใจกันเอาเองว่าใครเหนือกว่าใคร ผลงานของอิโนอุเอะในวัย 32 ปีชนะ 30 ครั้ง แพ้ไม่มี ชนะน็อก 27 ไฟต์และเป็นแชมป์โลก 4 รุ่น รวบแชมป์ 4 สถาบันได้2รุ่น เป็นแชมป์โลกครั้งแรกเมื่ออายุ 20 ปี ส่วนทางแมนนี่ปาเกียวในวัย 32 ปี ชนะ 52 แพ้ 3 เสมอ 2 ชนะน็อก 38 ไฟต์แชมป์โลก 8 รุ่น รวบแชมป์ 4 สถาบันไม่มี เป็นแชมป์โลกครั้งแรกเมื่อ 19 ปี แฟนๆ แล้วครับ มีความคิดเห็นอย่างไรระหว่าง 2 คนนี้ ใครคิดว่าใครเทพกว่ากันร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ และอย่าลืมติดตามข่าวสารความคืบหน้าของมวยได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ